ครับ
อีหยังเนาะบัดนี้นายทั่วอีหยังมานี่ ฮะ เอาอีหยังมานี่
โอ้
หัวหมู หัวหมูหัวมานี่
โอ้ เพื่อนเดี๋ยวเขาจะบอกตัวฟังเดี๋ยวตัวยาวขึ้นไปอีกเพื่อน มันสิไหลลงนี่เลยนี่
ได้เลยครับ
เบิ่งได้ครับเดินนายทั่วเพิ่นเอาอีหยังมาให้สู่กินบ่มื้อ
ขาหมูขาหมูพี่น้องขาหมู
โอ้ขาหมูนี่มันหัวหมูครับผม
ขาหมูโอ้
โอ้แม่นโอ้มาหัวอีกแนวหนึง
บ่บ่แม่นบ่แม่น
โอ้เราได้แนวอยู่ในกินแซ่บๆมาให้กินครับผมมื้อนี้
อันมันกินหอดหมูหอดพวกเลยแต่มีแนวกินแซ่บ
โอ้ โอ้หันเบาเรื่องกันบ่ได้ครับ บ่เว้าดอก
ได้กินเสียบ มันบอกว่าได้
เว้าหยอกเว้าเล่นซื่อๆนะครับเด้
ๆน้องแกน้ำกินใส่เลย ใส่เครื่องเคียงเขาก็มีครับ
อ๋อครับเบิ้งเบิ้งได้ผลเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับเบิ้งครับเนี่ย
เอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเพิ่นน่ะน้ำพริกเพิ่นน่ะ
แกะออกบ่ได้
แกะบ่ได้เออแต่
โอ้
เป็นไงเอาน้องแนะนำเลยน้องอันนี้
สวัสดีครับ ผมน้องแท็กครับ ผม
น้องแท็ก
สมาชิกใหม่ครับ
สมาชิกใหม่
ครับผม
แต่ไม่บ่าวใส่บ้านครับ
อาที่บ้าน
บ้านเฮากับซ้ำนี่แหละ
แม่นเทลงเลยเพื่อน
จิ้มแซ่บๆครับเดี๋ยวเบิ้ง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 เพิ่น
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผม เออแม่นครับผมให้เบิ่งอันขาอ่อนก่อนเออเทสเทส
ครับผม
มีแนวกินแซ่บๆก็ต้องมาให้กันกินครับ มีคอมเมนต์หนึ่ง บอกอยู่ว่าเท่า ว่ามีแนวแซ่บๆกินแต่อันครอบครัวว่าสั่นมันบ่แม่นเลยครับ
บ่แม่นครับ
ผมนั่นมันบ่แม่นเลยจังซั่น
ใช่เดียวกัน
กะนี่เรากินกะให้ครอบครัวกินก้อนหั่นล่ะก็บ่ว่าดอกเออ
ผมมันเฮ็ด
บ่เป็นหยังดอกครับเรื่องแบบนั้นซั่นมัน
แต่ว่าผมบ่หัวซ่าดอกแต่ว่ามันหลาย
โอ้ยก็สร้างดอกก็เจ้าบ่ได้กินน้ำเฮา
บ่เขาเลยอิสา
เจ้าบ่ฮู้จัก
บ่แม่นอิสาดอกที่
โอ้นี่ครับ
ของแท้ของ
ขาหมูตุ๋นบ่ครับเนี่ย
เออขาหมูตุ๋นขาหมูตุ๋น
ตุนเป็นเดือนบ่ครับบ่แม่นบ่นี่จังไหน
นะครับเด้อ
แท็ก
คุณอ่ะ
เดี๋ยวซ้อนนะครับ
ครับผม
ซ้อน
สอนเนาะ
ในการ
แม่นแม่นเออลืมสอนกับพี่น้อง
ในกระตาลละใน
ตัวอย่าเอาฮาเลยให้ทำปีนลงนี่บ่ได้สิแดง
บ่เล่นละบ่เล่นคือ
อย่าเล่นนะ
บ่เล่นคือส่งบ่ได้หรอกครับ แล้วก็นั่งกินได้แบบแล้วก็ตีร่างกายลงน้องสาว นี่ครับมีน้ำซุปอีกครับผมแต่มันเต็ม
เต็มเต็มครับ
โอ้นี่ครับต้องขอบคุณนายทัวร์ครับวันนี้
อันยังให้บอกท่านผู้ชมไปเลย อันนี้คือสมผักได้เพื่อน
สมพักครับผม
เครื่องเคียง
โอ้จะเป็นโอ้
อันนี้ใส่นี่ก็ได้ให้เพื่อนใส่ขางนี่ก็ได้
ขาดบ่ได้คือพริกกระเทียมครับผม
กระเทียม
ครับเอาเท
ใส่เลยเออ
ยามเขาจะกินเขาต้องก่อน
สดเอา
แก้มกับอัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดล่ะครับ
แม่น
กับสมผักก็ยังกับข้าวปุ้นล่ะ
สุดยอด
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเขาเอิ้นหยังก่อนดิฮะ
บวง
ว่า
แม่นบ่
ว่าจะหาใบบักม่วงมาแต่สดอยู่
เออ
ก็หอยกาบกี้บ่
ไม่กำกี่หาวอะไรอยู่นี่
เอาพ่อ
นี่ครับเด้อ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 
นะครับ
อ่ะลองมือกันนะเปล่า
มา
ลองมือกันนะเดี๋ยวให้เพื่อนผมเปิดงานก่อนครับ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เพราะว่า
อย่าว่าได้ผมเอากระดูกไปแหนกันได้บ่
เอาเพื่อนเครื่องเคียงใส่ให้พี่น้องเพื่อนเบิ่งกันนะเป็นจังไดเฮ้ย
อันนี้ผมจะเป็นส่วนอันหนังบ่
หนังเพื่อน
ครับหนังครับ
ใส่กระเทียมไปพริกหน่อยไป
หน่วยพริกหน่วยสุดยอดเลยครับ
เออออกดังหิน
ถ้าบ่เผ็ดไปหาหมอ
ครับก็ส่งผักพร้อม
โอ้เข้ากันครับเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
จิ้มครับน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มมัน
นี่ครับก็ยังอันน้ำจิ้มมันอันข้าวมันไก่พร้อมครับ
ได้การตัว
นะครับเต็มคำเลยเด้โอ้ยอยากให้
ไหลไหลแล้วก่อย
แต่นี่ตอนนี้ยังไม่กินนะครับแต่น้ำลายแตกเลย
ยังไงจะว่าคิ้วหอย
โอ้ยกินไปแต่แซ่บอีพี่น้องเอ้ยนี่ละสุดยอดบ่ให้กัน
โอ้
เป็นไง
นี่ก่อนครับ
เอากินน้ำก่อนให้มันเผ็ดด้วยนะเขาว่าแล้วสิเผ็ดเป็นไง
โอ้ให้บ่าวแท็กกินครับผม
ไหนครับ
มาแท็กเอา
เอาน้องใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ
แท็กเออ
ยังบ่กล้า
โอ้ยยังมาพี่เฮ็ดมันสิบ่เห็น
ยังบ่กล้าบอกนะ
บ่เห็น
ยังบ่กล้าบอก
ตัวที่ออกจาก
เดี๋ยวเพิ่นสิออกจาก
เฟรมเด่นตัวที่ออกจากเฟรมเด่นเออ
เดี๋ยวมันสิหาก่อนเนอะ
อืม
สิหาก่อนครับสิหาก่อน
เดี๋ยวยันห้าก่อนอยู่เยอะ
แต่ผมจังหน่อยผมก็ได้ซิมมาละ
เดี๋ยวครับไปเนื้อเนาะเนื้ออย่างก็เนื้อต้นขามันเนาะ
นะครับเดี๋ยวกระเทียมครับผม
เขา แท็ก
ขาหลังครับขาหลัง
เออขาหลังขาหลัง
ขาโพกหลังแหละ
นี่
นี่
นี่ครับ
นี่ครับเป็นที่น้องแท็ก
ของแท้ได้เนี่ย
เพื่อนชอบนี่นี่
นี่
ละ
เอ้ยอันนี้คือหยังกระเทียมดอง
บ่แม่น
แม่น
สมผัก
โอ้อยากให้ทักกัน
สมผัก
ได้
แต่ว่าตุนเรียบร้อยต้องมีน้ำจิ้มที่แซ่บเลยครับบ่แม่นบาสีตุนไปแล้ว
แม่น
ต้องน้ำจิ้มต้องหนักนะครับ น้ำจิ้มนะต้องหนักครับ จริงครับ
น้ำจิ้มนี่อร่อยแม่นบ่
ครับผม
บ่แม่นแจ่วขี้ผงนะ อันนี้
ได้แน่นอนเป็นไงอันวิจารณ์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้วิจารณ์พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เป็นจังได
โอ้ย
มันละมุนในปากบ่หรือจังได
มันเนื้อมันตุนได้
ตุนได้
ได้ที่หนึ่งครับผมได้เรียบร้อย
คือว่ากระเทียมกับพริกกับไอ้
มันเลยเข้ากัน
ดองนะครับไอ้
คุณนายครับแบบนี้นี่มันเหลือกระเทียมอยู่สามหน่วย
ผักกาดดองอะคือว่าสุดยอดแล้ว เขาละมุนกันนะครับ
ครับบ่มีกระเทียมบ่เสียบเลยครับ
โอ้กูอยากได้ห้าอีกคือว่าแล้วนี่
งั้นเดี๋ยว
เพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นว่า
มันสิห้าเล่นน้ำแสบเด้เพิ่น
มันครัวเคลื่อนที่ครับผม
เฮ็ดจังไดล่ะ
ไปเบ้าบ่ได้ครับครัวเคลื่อนที่
จับมาเลยเพิ่น
อืม
อันไหนจัดมาเลย
ลูกโดด
ลูกโดดครับ
ดอกหนึง
ดอกหนึง
แล้วกระเทียมดอกหนึงครับผม
ดอกหนึงน้ำจิ้มมาแท็ก
จิ้มครับจิ้มครับนี่น้ำจิ้ม
เอียงระบาดนี่เอามา
น้ำจิ้มรัวๆไป
ก็แซ่บอีหลีครับ
ของแท้ครับของแท้
ไม่มีเบาเลน
<laughs> บอกเพิ่ง
มีเบาเพยอะไรด้วยหรอ
<laughs>
โอ้
เป็นไงครับหัวหน้า
บ่เคยกินจักเที่ยคือกันครับ แต่ว่ามันจักสิเว้าแบบใดมันกลมกล่อมไหมครับ มัน
บอกให้ไว้
ตุนได้ตุนได้
ไว้แม่นนี่เอาได้
คุณได้เนาะ
ครับสดแต่เฉยๆกับโอเคอะ
ผมว่าถ้ายกกระดูกขึ้นมาคือว่าเนื้อรุดไหม
นั่นละ
ได้ที่เนาะ
เอาไป
ลูกน้องเขาไปทางไหนวะ
เอาไว้ให้มันไง
โอ้นั่นแหละนั่นแหละรุดเลยเห็นบ่เห็นบ่รุดกับมือด้วยนะนะ
เดี๋ยวนะครับ สิรุดแล้วครับสิรุดแล้ว
รุดสินะ
แสดงว่าตุน
แมนนะ สิรุดกับมือเลยครับ
เขาเรียกยังไง
แมน
เมนูอิหยังครับนี่
โลขาหมู
พะโล้ขาหมูบอกโอ้โอเคโอ
ขาหมูพะโล้
เพราะว่ากินแล้วยังบ่รู้จักเลยครับ <laughs> บ่อย่างนั้นสิไปแหนก่อนครับผม เดี๋ยวลบลงมุ้งก่อนเด้อ
แขนก้อนลูกน้องมันเนาะ
แล้วมันแซ่บดี
แต่แม่นเฮาตุนจังสิได้เนาะเฮ้ย ไม่การเลย นี่ครับในการครับเมนูนี่พี่น้อง
เอาเลยพักกันจวดเอาไปสิ
เฮ็ดหยอกก็คือครับตาม
มาพริกกับเผ็ดเครื่องหน้าตัวเพื่อนมัน นี่แหละครับพี่น้อง มีแนวดีก็มาสู้กันกินบ่แม่นว่าบ่เห็นลึกๆซุมผมนั่นบางคนก็เว้า
สร้างหอ
ก็บ่สร้างพอละ
คนผักคนอยู่เดี๋ยวอีกสักพักกระตุนนี่มาดิ ผมมันคำแล้วว่าตนรอครับ
ออกจากกล้องครับผมไปดิน้ำลายเหยน้ำ
การันตีได้ครับผมแหนจนเบิดแล้วจักแซ่บบ่แซ่บครับผม เด็กๆไปทางไหนแล้ว
จะเพิ่งไงมาหลายเด็กๆอะนี่เด้
มดมันสิเจาะ
นี่แหม่
ลุกดิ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 นะ มาลุกดิลุกดิมาพี่มาพี่มาผ่านกล้องคุณนายหน่อยเร็วๆลุกดิลุกดิ มา ลูกละมาเร็ว
ทีมงานเดียวกัน
เอา ลุกดิลุกดิ
มาทางนี้มาทางนี้
พี่มาทางพี่นะ ลุกดิลุกดิ ลุกดิลุกดิ
เดี๋ยวพี่น้องมาดูมาเบิ่งเด้อได้
มาแล้วครับมาแล้ว
ของแท้
ที่รักข่อยหามไปแล้วประเทศนี้
ผู้สาวเพิ่นผู้สาวเพิ่น
ไปลูกหลาน
ลูกไส้หลาลูกไส้หลา
ใส่หลาวะ
ได้ละลูกสาวหลาอยู่พุ่น
อุ้ยผู้สาววะ
ลูกสาวหลาไว้วางใจไว้
จะเอาให้ไปกินเดี๋ยวมันจะมีขาจอกอีกตัวหนึงอยู่ครับ
ไว้วางใจไว้ได้ลูกสาวหลา
แต่ว่ากันกระต่ายไปยุ่นสาขา2ครับผมตอนนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้บ่ไว้วางใจเด้อครับนี่
เดี๋ยว
เขาโพดดิโอ้คาบคาบง่ายเลยมื้อ
อย่าเงียบ อย่าเงียบ
นั่นให้เดี๋ยวปากสั่นบูบูเลยใครได้แต่บ่เขาเหมือนกันครับหลดเหมือนกัน
อย่าเงียบคุณต้องมัน เออ ข้าวโพดข้าวโพดวางสินะวางสินะ โอ้นี่ครับ
เออปล่อยสักก่อน
สุดยอดครับนี่เมนูนี้ครับพี่น้อง ผมเอาบรรยากาศเบิ้งซื้อครับเพราะว่า อันนี้ก็ซื้อมาแล้วครับ นี่ก็เลยว่ามาถ่ายกับหมู่กับพวกซื้อ
หาทีมงานซื้อเลยดิ
แมน
นี่แท็กแล้วครับ เป็นคน มานำเสนอเพิ่น
อืม
เพิ่นมีร้านประจำของเพิ่นอยู่
ครับผม
อืม
อันใครอยากซิมแบบ คือผมคือเมื่อกี้ นี่ครับขาหลังหมูมันบ่ ขาหลังจัดเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าใหญ่อีเด้นี่ขานี่
เนี่ย
150เนาะแท็ก
ครับผมสุดยอดเลย
แต่ว่าดีอยู่คนมาส่งฮอนหมองฮอนบอล
ไม่ซิมผมเนาะ
ไม่ทีมผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องนั่งก่อนถ้ามึงว่าลงนี่ก็สิบุญนะตึมหมดแล้ว อ่ะมาบาดนี้
สิได้หาได้วะเนี่ย
รายการแล้ว จะได้หากันได้บาดนี้
ที่รักกันมาก
ไปเห็นเถอะเพื่อน เฮ้ย
มันแซ่บไหม
ว่ะ
แซ่บครับผม
<laughs> แย่งกันครับแล้วครับตอนนี้นะครับพี่น้องแย่งกันแล้วครับ
โอ้ยจะแบบแสบ
โอ้ยมากินหน่อย
รายการ
เดี๋ยว
กินให้แซ่บไม่ได้กินได้ไหนเด้อ
มันเสียบอีกแล้วมองเนี่ยมองหมูมองมันดู
แม่มันแสบ
เอา
ไข่
ที่รักไป
เนื้อมันอย่างไร
เอาลูกสาวละเอากัด เอา
จานเขา
ผม
มึงก็ให้มันโดดวางให้มันไปเฮ้ย
หาย เอา
เออไปไปนี่
ไป
ไป เออหูจัก ทำมาตอบขานได้ไหมเอ้ย เออใส่ขา
ไปละพ่นไปหาพี่น้องแล้วพ่นพ่น
เออไปเออ
โอ้แต่ว่าอย่าลืมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้ม
พ่นพ่น
น้ำจิ้มนี่ <coughs> เพิ่นสูตรเด็ดอีหลีครับน้ำจิ้มนี่ ผมบ่เอ่ยซื้อร้านเพิ่นหรอกเพิ่นมาให้สปอนเซอร์ผม ก็เลยว่าเออซื้อมากินลองเบิ่งกันนะว่าเออเป็นจังไดนะ
ได้ที่เก่าแล้วแต่ว่าต่อไปก็สิได้ยินดอกครับว่าอยู่ร้านใดครับผม
<laughs> อยู่ร้านใดเออ <coughs> เพราะว่า ได้คุยกันในกล้องแล้วว่าสิเอาขาหมูมากินกับบ่าวพันธุ์นะ มันก็เลย มื้อนี้ก็เลยออกมานะ อยู่ ไปอีกหม้องนึงก็ มันถ่ายทำบ่ได้ครับมันก็เลย รถหลายไป
ไปก่อนอาเนนบ่ครับ
คือเที่ยงอยู่ในกรุงเทพนี่แหม มันถ่ายทำบ่ได้
จะรถใหญ่เป๊ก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 ใส่
โอ้
เปียกๆเลย
กันเด้ อ
มื้อนี้ผมไปเฮ็ด โรงพยาบาลสนามให้เขตอำเภอสันไทยนะครับเด้อ
โอ้ตบมือตบมือนะครับตบมือนะครับตบมือนะครับ
โอ้อยู่ไส กศน กศนบ่เพื่อน
สุดสุดสุดตบมือนะครับ
กศนบ่
เข้าใกล้บ่ได้เด้ <laughs> แต่สิจะกักตัวกันเด้อเนี่ยโอ้บ่ผมบ่เล่นซื่อ อันคนป่วยอยู่พูนอยู่อัน1 กิโลนะครับในห้องใส่กันเนาะไปโทรศัพท์หากันเนาะ
แม่น
เว้าอีหลีครับ
อัน เฮ็ดหม้องไหนอยู่สาวไทย
คนบ้านเฮาน่ะในเขตสำราญเฮาในตำบล อำเภอสันไทยเฮาล่ะแต่ว่า
เออ
พอดี เขาเจ้าเข้ามา บัดที่พื้นที่ในการที่ทำงานผมต้องไปเฮ็ดสถานที่
ไปซอยเหลือกันซอยเหลือกัน
กักตัว
เฮ็ดหม้องที่กักตัวสนามละว่าไงโรงพยาบาลสนามละ
แม่นครับ แม่นครับ กะพอดีตัวผมก็ไปฮอด บ่รู้ว่าเราสิมาง่ายปานนี้ แต่เพิ่นเพิ่นอยู่พุ่นละอยู่อั่น หลักกิโลนึงพุ่นล่ะ
เพราะว่าเขาไว้มาใกล้กันดอกเขาไม่ใกล้กัน
แม่นครับ
แมนแมนแมน
ดอก ผู้เอามาก็ได้
แต่เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาทุก
เพิ่นมา
มา
ผมไก่
คนรวมทั้งหมดคน
สองผัวเมียดอกแต่ว่า
โอ
ให้แยกคนละห้อง
้
บัดนี้ก็เว้าแซวเพิ่นอยู่ดอก อันอ้าย เจ้าฉีดซิโนแวคมาแล้วบ่หรือว่าแอสตราเซเนกานะหมายถึงว่า
ถ้าบวกกันตายเลยตายเลยบวกกันมา
วัคซีนวัคซีนโอ้
หมายถึงว่า
ผสม
มื้อแลงเจ้าก็จักเบิ่งเด้อเนาะเพียมัน
ไว้อากา
หมายถึงว่า เพียมันเป็นสายพันธุ์ใหม่
อ่า
เออ ถ้ามันปลอดสารแม่มันบ่ตายแม่ก็มา
อ่า
อาจสิเว้าแบบเกตตลกไปเลยครับเด้อ
เออ
ครับผม
เออ
เออ
อันบ่ได้
ตัวเวทที่ใส่
นี่บ้านประม่วง
อันที่สองมานี่ ที่สองมานี่ อันโรงพยาบาลสนามที่สองตัวนี้
แม่นๆ
เพราะว่าอยู่อำเภอนี่อันนึงเด้
คนอยู่ในอำเภอสามไทยนี่ล่ะ
เออแมน
คือเขตในสำราน
แต่หมู่
เป็นเขตในสำรานเด้
อยู่หม่องไหน
เอออยู่บ้านประม่วง
อยู่หม่องไหนนี่บ่
อยู่วัดแหมอยู่
โอ้อยู่วัดบ่ บ่ถ้าเต็มหม่องนึงเขาจะไปหม่องนึงเพราะว่าอยู่ในเขตนี่เขาอยู่แล้ว
มันมาจอแล้วบัดทีนี้บ่รู้ว่าลูกค้าสิมาง่ายปานนี้มื้อนี้
อืม
โอ
อื้ ม
มาแล้วเนาะ
มาถ่าเลย
นี่ล่ะซ้ำ ยืนเว้ากับรถมอไซค์เจ้าล่ะยืนคุยกัน
อืม
โอ้ เฮากำลังกัน เปิดเครื่องเสียงแล้วเต็มที่อยู่
โอ้กำลังไปร้องไปร้องไปอันนี้อยุ่นมาครับ
บัดทีนี้ก็จะเปิด มาแบบมาเบิด
สุดหูเลย บ่แบบสุดหูแหละเออ
เบิดอำเภอพุ่นล่ะ แล้วก็เตรียมไว้คือเราก็มาไว้อยู่ แต่ว่าที่ผมบ่ได้ไปใกล้เคียงหรอกครับ เราก็มาจากกลุ่มเสี่ยงล่ะมาจากคุณน่ะแล้วเราไม่บ่รู้ว่าเราติดเด้แต่ว่าเรามาจาก
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงครับผม
กลุ่มเสี่ยงเขาให้กักตัวอยู่แล้วกลุ่มเสี่ยงน่ะเขาให้กักตัวอยู่แล้ว
แม่นครับคือผมจะ
บ่รู้ว่าเราติดบ่ติดแม่นบ่
ไปจัดเตรียมไว้ให้ซื่อ
เออ
แค่เรามากักตัวรอ
บอกเขา เพราะว่าเขาอีตัวเดียวเขาเคยตัวเดียว
รอ รอประเมินอยู่แล้ว
แมนเขา
ครับครับผมเข้าใจ
แม่นครับแม่น
เคยตัวเดียวเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแม่น
อันนี้บ่แม่นเราติดมาแล้ว
โรงพยาบาลเขาเคยตัวเดียว อืม
โอ้ย
เนี่ย เขาต้องให้กำลังใจบุคลากรเนี่ย
ใช่ไหมน
แม่น
เขาต้องให้กำลังใจสู้ๆนะครับเด้อบุคลากรครับผมสู้ๆทุกคนครับผม
บ่าวหันก็เป็นกำลังใจให้
อืม อืม
ชุดขาวฮีโร่ฮีโร่
สุดขาวนั่นแหละเออ บุคลากรโอ้สุดยอดอืม
มันบ่มีผู้ใดดอกเสียม ศพอันนอนตายอยู่กลางถนน
อืม
พี่แบบ เดี๋ยว
สิไปหาคนสิไปเก็บศพมันยากอะเด้
มันอันนี้มัน บอกยากนะยังว่ามันบอกยากยังว่าเรื่อง
แมน
เจ้าของสิไปอยู่บ่
พวกนี้
เขาไปเ
มันบอกยาก
ไปอยู่บ่
ขาไปเขาบอกเลย
ไผสิไปเก็บศพอยู่กลางถนนได้
เออ
ตายย้อนโควิด
นอก น่ะนั่นแหล้ว
เขาบ่มีสุดเขามีแต่เสื้อผ้า
แต่ผม
เนี่ยแหละเขาก็บ่กล้าแม่นบ่
หน้าแพรเอ
บอกอะ
อ
เนี่ยมอบให้ยุด
สุ
ต้อง
สุดขาวครับสุดขาวครับมอบให้สุดขาวเลยครับ
ดขาวสุดขาว ที่หนึ่งครับผม
ที่หนึ่งเลยครับที่หนึ่งเลย
ต้องโทรหาหน่วยงานที่เพิ่นพร้อมสุดๆอ่ะ
เออ แมน
ไผสิไป
แม่นบ่ครับแม่นเนาะแม่นเด้อ
อืม
อันนี้เขาแค่
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้สุดขาวครับสุดขาวครับผม
เฮานี่ อยู่เถียงนาอยู่แล้ว
อืม หนึ่ง
อยากให้ไปซอยอันคนตายอยู่เอ้า ผมบ่ไปไปบ่ได้เด้ผมว่ามันแม่นถ้าแม่นมีสุดอันที่อีกก็ซอยได้อยู่ดอกแต่ว่า
แมน แมน
มันต้องครอบคลุม อันชีวิตเจ้าของ
เซฟ แมนเซฟอยู่ของพร้อมครับผม
นะครับ เจ้าของบ่แม่น อันนอนออกกำลังกายซุมื้ออันนี้กินยกแต่เหล้าออกกำลังกายเต็มแขนมันกิน
อืม อืม
ยกน้ำหนักครับยกน้ำหนัก
บ่ได้เด้ครับ
นั่นล่ะครับ
มันก็โอ้
สู้ๆครับ บ่แม่นว่าสุดแต่สุดขาวครับ
เอาสิ
แล้วก็เอียงก่อ
ทีมงานบ่าวไทบ้านทีมงานนายทัวร์ทีมงานคือแท็กคือผม
ในแก้ข่าวซื้อครับ ผมน้องแท็กครับแก้ข่าวซื้อครับ
เอากำลังใจครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อเป็น
ทุกคนครับแมนครับ
ฮีโร่ก็คือชุดขาว
ฮีโร่แล้วก็หน่วยกู้ภัยครับหน่วยกู้ภัยนี่อู้สุดยอดดีครับ
เข้าใจ เข้าใจถึงความ
ที่ไปรับคนขึ้นมาขึ้นลงขึ้นลงนี่แมน
ผมให้กำลังใจครับ
ว่าเป็นหยังคือ
นี่ตื้นตันใจอีตื้นตันใจอีโอ้สุดยอมรับอี
เราเป็นหยังคือบ่ไปฮับอันคนป่วยมือแรก
ถ้า
ผมเข้าใจ เอาตัวเฮาสิใส่ชุดได้ปึ๊บ
แมนทางเธอเป็นลูกมีน้อยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ตูนเราดีตูนเขาดีตูนเขา
เฮาก็ ให้แม่นเว้าอีหลีบ่คุณนายทวน
โอ้ยเขาตายแล้ว
ถ้าบ่มีชุด
บ่เขาตายแล้วถ้าเขาใส่สุดเขาตายแล้วเขาตายเลยเขาสุด
บ่ ถ้าบ่มีชุด
เป็นลม
ต้องคนใส่
มันไปบ่ได้ดอก
นอกเหือออกนอกเหือมึงแน่เต็มเลยแม่
มันร้อนนะอยู่นั้นนะครับ
มันไปบ่ได้ดอกเพราะว่า
มันห่อนครับชุดมันห่อน
เอาเว้าตรงๆของชีวิตคนเฮาเนาะ คนที่นอนตายอยู่กลางถนน เขาติดโควิดเด้
โควิดแม่น
แล้วคุณ มีเสื้อแค่บางๆแล้วก็หน้ากาก มัน
กล้าบ่
ก็ซอยบ่ได้ครับแต่ว่า
มาบ่กล้าเด้
เฮาให้ยกที่หนึ่งให้ฮีโร่ของ
สุดขาว
ชุดขาวของเบิดประเทศล่ะครับ
เพื่อประเทศ
ครับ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 
เราที่ไปซอยทำศพล่ะก็
แม่น
ซอยชีวิตคนใดที่ติดจากโควิด
แม่น
โอ้ยจักสิบ่ว่าแบบใดเนาะ
แล้วก็ เราก็ไปพัวพันซุมื้อพร้อมเนาะ ไปครัวไปหยังเนี่ย
ไผ อยากไปดูแล
แม่นครับ
ได้ปานนั้น
ผมอยากเป็นสื่อให้พี่น้องนะครับผมอยากเป็นสื่ออีดีผมอยากเป็นสื่อให้อีดี แต่ว่าผมบ่กล้าเว้าครับ เหี้ยแม่โอ้ยออกมาแน่ครับออกมาแน่ออกมาให้อันนี้แน่ครับมาเป็นกำลังใจให้อันนี้แน่ผู้นำผู้ดับ
เว้าบ่ได้ดอก
พี่ใหญ่แม่มาเป็นกำลังใจเขาแน่
มีอยู่เด้ บ้านเฮามาให้กำลังใจอยู่
แม่นอยู่อันบ้านเฮานั่นแม่เฮ้ย
หมู่ สองหมู่สอง <laughs> ไม่
แม่นอยู่
หมู่10เด้
<laughs> ส่องกู
แถวบ้านเฮาก็มันก็มีอยู่ดอกเล็กๆน้อยๆแต่
แม่นครับ
พวก
แต่ว่าให้ผู้นำ
ขาใหญ่เพิ่นน่ะ <laughs>
ขายใหญ่เพิ่นล่ะครับโอ้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ ประเทศไทยใกล้จะเป็นอินเดียเลยครับ
มันก็บ่ต่างตอนนี้ก็
ใกล้เลยครับบ่ต่างกันแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ต่างแล้ว
ตายในอันนี้ก็มีครับคนเฮานี่ครับคนเฮา คนทั้งคนนี่ครับ อยากบอกเลยคนทั้งคนนี่ครับเอา
วัคซีนมันบ่ได้แล้ว มันบ่สามารถที่ ก็คือ ให้มันจะเว้าโอ้จน
ต้องบอกดอก
โอเค ครับผม
นี่แหละครับผมก็เลยบอกกันไปซื้อหรอกครับ
ก็เป็น
ผมมีอำนาจอย่างดอก
ครับเว้า
ตลกหัวม่วนไปซื้อ
ตลกโหม่วนไปซื้อแหละแต่ว่าก็เป็นห่วง บุคลากรเพิ่น แล้วก็เป็นห่วงสุดขาวนะครับเนาะสุดขาวเพิ่นที่เพิ่นใส่เนาะ
จังว่าออกข่าวบอกคมอยู่เสมอว่าเป็นหยังขึ้นนั่นไปรับ
โอ้สุดยอดเลย
ทุกอย่าง แต่ผมรู้เด้ ตามนายทั่วก็ได้
บางคนก็ลาออกเด้เพิ่น
นายทั่วมีลูกมีเมียอยู่
ย่านเด้เพิ่น
เจ้าของมันจะไปรับคนติดเชื้อมาเต็มร้อย
เขาบ่ไปแล้ว <coughs> บ่ไปครับ
นายทั่วบ่ไปว่าซั่น
เพราะว่าผมมีลูกมีเมียเด้
ดักลูกและเมียเด้จะไปเอาเสื้อมาให้ครอบครัวแต่ว่า
บ่ได้ครับ
บัดนี้ผู้คนไป ที่หนึ่งครับผมฮีโร่เลยล่ะ
ฮีโร่เลย ตัวไปว่าสัตว์ ถ้าตัวไปเขาจะไปมันตัวสัตว์ ไปอยู่เขาไปหับอยู่นี่เอารถตัวเป็นรีเฟอร์เลยนะไปอยู่เขาไปหับอยู่สัตว์
เขาบ่ได้เห็นแจกเงินบัดนั้นเฮ้เขาเห็นจะ
บ่แม่นบ่แม่นแจ้งบ่บ่แม่นเขาอยากซอยเรือ
บ่ว่า บ่ สิเว้า บ่สิเว้าไปอยู่สิเว้าไปอยู่สิเว้าไปหลายอยู่เติบอยู่ เดี๋ยวฟ้าสรุปไหมล่ะ
กลัว
เดี๋ยวฟ้าสรุป
แมนแมนครับแมนแมน จะเป็น ถ้าใจบ่เต็มที่ครับบ่แม่นอาสาเนาะ
แมน
คือจังเฮาเนี่ย
คือลอยเลยคือลอยเลยน้องคือลอยเลย
ไปได้บ่ผมไปบ่ได้
อันพวกจิตอาสานี่ทุกคนคือใจเต็มร้อยเลย
ไปล่ะมาล่ะ
ติ๊กหนักติ๊กหนัก ติ๊กหนัก
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนปิด
มึงนะครับเด้อป๊าดน่ากินแซ่บๆเอา
สดพี่น้องเบิ่งเลย ทุกผมคุยกันไปเหมือนกันก็เป็นเรื่อง
จับไป เป็นเรื่อง บ่ได้เว้ากับเรื่องการเมืองเลยครับ
เอามาโชว์เหนื่อย
เว้าเรื่องโซ่
โชว์ไอ้เอียงก็
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกไอ้
อันนี้
แดนเซอร์แดนเซอร์
ให้กำลังใจเพื่อนกันซื้อเนาะเพื่อนเนาะอันนี้ให้กำลังใจเพื่อนซื้อ
ผมมันเว้าถึงอัน
ขาหมูครับขาหมูตุ๋นพะโล้
ขาหลังเลยครับเนี่ย
ขาหลังพะโล้ครับ
อันนี้คือให้กำลังใจเพื่อนซื้อเด้อพี่น้องเด้อทุกผมบอกไปกันนะ
เว้าไปก็คือให้กำลังใจบ่แม่นบ้าน
ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันไม่ว่าสิ
ไอ้
แต่ว่ามงนี่นะครับ
ขัดแย้งกันเด้
มงนี่นะ
แต่ว่าต้องขาน้ำจิ้มก็ได้ครับ
ขัดแย้งกันเด้
ของแท้ครับ
อ่ะ ซีให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ผู้ละคำบัดนี้เฮา
มาจัดการไปเลยครับ
บัดนี้สุผมสิลงตึกแหตึกป่าได้บัดนี้
ครับผม คนละคำเด้อ ของผมบ่ อันนี้
แม่นจัดให้น้องเลย
ผมเปลี่ยนช้อนนะเพราะอันนี้มันช้อนน้ำจิ้มเด้อผมขออนุญาตเด้อครับเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จักสอนไปเป็นสอนไผเอาไปเอามา
ครับผม บ่เป็นหยังดอกครับมันช้อนเดียวกันอยู่แล้ว
เอ้ยบ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ
มันแบ่งกันถูกแล้วครับ
ชีวิตบ่าวไทบ้านอยู่ง่ายกินง่ายครับผม บ่เดือดร้อนไผครับ
เอาละครับ
อยู่ตรงไหนตรงหน้า
พริกคำยังไง
ในการแต่ไอ้มักส่วนหนัง ตุนๆครับผม
หนังก็ได้การอยู่ครับจะอายัดไปแล้วผมก็เลยไม่
ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับทีมงานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็นายอ่อนทั่วครับแล้วก็น้
ครับผม
องแท็ก
น้องแท็กครับ
นี่กำลังสิเอา
กำลัง มา
เขามา
โปรโมท สังกัด
ในสังกัดนะครับ
ครับผม
เพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับผมอยู่ใกล้กันนะ
เปิด
เอาสันนะบ่เพื่อนเอาเลยเพื่อน
ของแท้เลยเอาเลย
พอกันไหมครับคลิปหน้าโอ้เอาเดี๋ยวบาวพันธุ์โซ่ครับเดี๋ยวบาวพันธุ์โซ่กัน
เอาเธอเดียวกันเธอกันนะครับเอาพันสู้เถอะครับ
บาวพันธุ์โซ่กัน แสบเย็นมาเพื่อน เฮ้ยมึงอย่าออกดังนะเพื่อน
นี่ครับต้องกัน จิ้มกับน้ำจิ้มเล็กน้อย
โฆษณาก็รูนหนึ่งขาหมูนี่เด้อ
เอ้ยนิ้วโป้งครับดูดนิ้วโป้ง ของแท้เหรอครับ น้ำตามนะครับน้ำตามนะ
น้ำมัน
เอา
เป็นไงแซ่บป่ะเพื่อน น้ำตาแตก
มันแสบมันแสบมันแสบผม อาจจะบอกว่าอะไรครับผม โอเคโอเคเดี๋ยว
เอาพอกันไหมครับผม
พอกันไหมครับคลิปนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคร
อย่าลืมกดไลค์กดัแชร์กด
บ
subscribe ครับผม
แซ่บๆครับผมนายอันทั่วเพิ่นมีเราแสบมาให้กินคุณนะครับ ขาหมูตุนตุนตุนหมูโอ้ยแสบหลายแสบหลาย